อ่ะ
สวัสดีครับผมช่างโจนะครับวันนี้เอาปืนมาให้ชมอีกกระบอกนะครับเป็นปืนศูนย์นะครับ แบบนี้ศูนย์เล็งนะครับวันนี้ เป็นกำคอไม้ชิงชันนะครับตัวนี้ ให้ดูลวดลายก่อนครับ เห็นไหมตัวเอง
เห็น
ประมาณนี้นะครับนี่หนึ่งแถบครับ ลายดีนะครับตัวนี้ ตัวนี้แบบมีศูนย์เล็งนะครับ นี่เป็นศูนย์เลื่อนนะครับตัวนี้ เลื่อนได้ ประมาณนี้เลยครับ นี่ศูนย์หน้าเป็นอันนี้เป็นไฟเบอร์นะครับ เห็นไหม อ่า นี่ครับประมาณนี้เลยเป็น safe ข้าง ตัวนี้เป็น safe ข้างครับ เดี๋ยวจะมาลองยิงดูครับ เดี๋ยวให้ยิงโดยพี่แม็กยางใหญ่นะครับ
เอาอีกแล้วไอ้เหี้ยมึงยิงเองดิ กูไม่เคยยิงเลยสัส
มา อันนี้ก็ไม่ยากนะครับเขาใช้ง่ายๆเป็น auto lock นะครับกดเข้าไปก็ นี่ก็เข้าแล้วนะครับแล้วก็ร้อยลูกจาก ด้านปลายนะครับปืนศูนย์ มันจะมีร่องสายอยู่นะครับ ตัวนี้ไกลเข้าง่ายนะครับตัวนี้ ดันหน่อยเดียวเข้าแล้วครับ แล้วก็เหน็บสายครับ ใช่ครับ
เอาระยะไหน
นี่เป็นยางเส้นเดียวนะครับระยะประมาณสิบเมตร เดี๋ยวยิงระยะประมาณสิบเมตรนะครับนี่ใส่ลูกแล้วเข้า safe แล้ว ก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับขึ้นลูกแล้วจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นี่ safe อยู่นะครับ เนี่ยไม่ไปนะครับ กด เข้าออกนะครับได้เหมือนเดิม อย่าลองยิงเป้าดูในระยะประมาณสิบกว่าเมตรนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวอ่านถือปืนที่นั่น นี่เดี๋ยวให้ดูกันเลย โดนนะครับ ประมาณแปดถึงสิบเมตรนะครับ ก็ถ้าสนใจยังไงก็เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ ห้า สอง หก เก้า ห้า หก นะครับหรือที่ Facebook โจนิว่ากันได้นะครับตัวนี้ราคามันจะอยู่ที่ ถ้าเป็นไม้ชิงชันมันจะอยู่เริ่มต้นที่ เจ็ดพัน นะครับ ปืนศูนย์นะครับแบบนี้ศูนย์เล็งนะครับตัวนี้ เริ่มต้นที่ เจ็ดพัน นะครับ ถ้าสนใจยังไงก็ทักเข้ามาได้นะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ